วิ่งออกประตูอีกด้านผ่าน
ตอนนี้อยู่ในรถนะฮะกำลังจะไปเล่นอะไรนะลิศ
vr one ป่ะ
ก็จะมีเพิ่มมาอีกสองคนนั่นคือ
ชินครับ
งงมากเลยกองถ่าย
อันนี้มีสปอนเซอร์คนใหม่ ชื่อชิน
กูเหรอ
เย้พี่ชินครับขอบคุณคร
เอาตบั
บ
ครับ
มือ
ตบมือ ถ้าสมมติว่าแพ้ เราก็จะมี เกมให้เล่นหนึ่งเกม
แล้วทำไมเราต้องมาโดนด้วยวะ ฮะ
ไอ้เหี้ย
ผมว่านอกหน้าต่าง
ถ้าแพ้เนี่ยเราก็เล่นเกมกระตุ้นหัวใจกัน
ต้นมะพร้าวตรงนั้นเลยไหม
กระตุ้นหัวใจ
เนี่ย
เอาแล้วมึง แค่นี้ก่อน
อ๋อดีครับ ต้องจองไหมครับผม ถ้าผมจะไปเล่นเนี่ยครับผม น่าจะถึงประมาณสามโมงครึ่งอะครับ ว่างไหมครับสามโมงว่างอีกทีกี่โมงอะครับผมห้าโมงเย็นเหรอครับ
มีคนเล่นบ่ายสามด้วยเหรอ
ครับ ได้ครับผม
พวกว่าแบบเราอะมีเยอะ
ครับ
จริงเหรอ
จริง
ครับ
เราก็ไม่ได้ว่างนะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นสมัยนี้ว่างเยอะ ไม่มีอะไรทำไม่รู้จักทำมาหากิน
มากเลยนะ
วันมาเล่นเกมแล้วนี่เอาไงอะ
นั่นเลยดิ
ห้าโมงกว่าจะได้เล่นกว่าจะเลิกหกโมง
จะเปลี่ยนโน่น
เราว่าเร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 าจองวันจันทร์แล้วเราไปเล่นวันจันทร์ดีไหมจอดจอดที่ซ้ายก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนจอดที่ซ้ายเออจอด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 
อ่าชุดใส่ลงมาติลงมาตีก่อนลงมาตีก่อน
ที่ทำไมเลเซอร์มันชาร์จแล้วยิงเร็วกว่าเลเซอร์กูอะ
เอออันนี้ไม่
ถ้าพลังโจมตี เยอะกว่าจะได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก่อน จริงๆตอนวัดผลน่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
กูเคยกูเคยน้อยกว่า
ก็ยังไม่ทำงานอยู่ดี
คือที่แจก
เล่นมือถือ เล่นมือถือ
ไม่รู้อ่ะนี่กูไม่ได้สนใจ
เฮียเขียวเราทำไมใครเฮีย
อัลเลอร์อัลเลอร์
สมาชิกใหม่นะครับ
สวัสดีครับแป๊ะครับผม ไปพูดตามกันทำไม
แป๊ะรู้หรือยังว่าบททำโทษคืออะไร
ไม่รู้
แป๊ะยังไม่รู้ว่าบทลงโทษคืออะไรเอาเช่น
อ่ะคนที่แข่งวันนี้ใครที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ จะต้อง โดนจับไปอยู่ในห้องต้องเล่นเกม Home Sweet Home ซึ่งก็คือเกมผี
แล้วถ้ามันไม่เล่นแล้วถ้ามันไม่เล่นต่อทำไงอะ
ไทยเมสเลย ไอ้เหี้ยกูยากหมดเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เรามีเรามีซ้ำสองสำหรับคนที่ไม่เล่นต่อ
ทำสอง
ไม่ให้เล่น Home Sweet Home แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดหนังผีให้ดูเลย วันนี้พี่แป๊ะจะมาเป็นผู้แพ้ให้เรานะฮะ
ก็วันนี้ก็คงจะไม่มีใครนอกจากลิศที่ถูกทำโทษนะครับไหนลอง
ไม่คมว่า
ลองคุยกับพี่ลิศนิดนึง ไอ้เฮียคราวที่แล้วเนี่ยมันเอามือให้อ้ำครั้งนี้เนี่ยแหละอ้ำมาอยู่ทีนี้พวกมึงเนี่ยเตรียมตัวแพ้แล้ว สุดท้ายก็จะโดนลงโทษเหมือนเดิมนะฮะมองหน้าคนแพ้ไว้ครับ มองหน้าคนแพ้
กลัวผีปะกลัวผีปะ
ฮะ
กลัวผีปะ
ไม่แล้วครับ
มีกลัวอยู่แล้วครับผม
ไม่กลัวหรอก
โอ้ไม่โกอยู่แล้วมึงพูดได้กล้าพูด
ว้าว กลัวอยู่แล้ว ดูนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาแพ้
อย่าคิดว่ามึงจะรอดนะ
เออมั่นใจมั่นใจ
เออเออพวกอะไรวะพวกนักเล่นเกมตัวยง นักเล่นคีย์บอร์ดโอเคจัดไปนะทุกคนรู้ไหม
เลิกแล้วคร
เอัอ
บ
วะ
ปืนอะไรให้กูได้บ้าง นี่ นี่ อ้าว
ยี่มีคนยิงกูจากทางขวา
เย็นเย็นเย็นมีกระตุกหลอก
เฮ้ยลิ้นอยู่ข้างซ้ายมือไอ้แป๊ะเนี่ยเออ
ผู้แพ้ผู้แพ้มันมาเร็วไปอ่ะดูสิ
ชินมาเข้ามา
ตอนนั้นที่เราเล่นกันอ่ะจำได้ แค่นั้นยังกรี๊ดแตกเลย เกมเอาบทสรุปได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยชินแต่งตัวก่อนนะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึง
ไปไปไหนก็ไป
ว่าน่าจะได้นะ เอาแม่งหน่อยเว้ยเฮียแป๊ะแม่งกำเดาไหลพอดีเดี๋ยวไป แป๊ะ พอไหมฮะวันนี้ เอาใครอยู่เป็นเพื่อนไหมแต่ได้แค่คนเดียว
ยังไงดี
สวัสดีครับ
ประเด็นคือมึงเลือกกูมากับมึงทำไม
วันนี้ นะฮะเราจะมาถูกทำโทษนะครับ ด้วยการ
ใครโดนทำโทษ
กู
แล้วมึงลากกูมาทำไม
เพื่อนกันไงเฮ้ยบัดดี้ แล้ว
เออเดี๋ยวนะ เริ่มด้วยฉากมูฟี่เราจะเริ่มเกมที่หน้าด้านหน้าโรงพยาบาลใช่ไหม
เล่นเล่นเหมือนก่อนได้ไหม หน้าโรงพยาบาลเหี้ยอะไรของมึงไอสัตว์นี่อยู่ในห้องผู้ป่วย
เขียนว่าลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมาเจอกันใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่นี่โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย มึงอย่าคิดดังดิวะไอ้เหี้ยกูไม่เห็นกูก็ตกใจ เมื่อออกจากห้องที่เราอยู่ให้เลี้ยวขวา
คุณน้ำตาคุณจะไหล
เลี้ยวยัง
เดี๋ยวดิเหี้ยยังไม่ทันออกจากห้องเลย ไอสัตว์ เดี๋ยวหยุดเกมแป๊บหนึ่ง อึ๊บ กลับกล้องสิ
อุ้ยเหี้ยช็อต
ไหน
พัดลมก็มา พวกเหี้ยมึงคิดว่ากูจะกลัว นอกจากอันนี้มาแล้วนะฮะ ไอ้เหี้ยนี่ก็มา ไม่ได้แดกหรอก แต่ว่ามันเปิดอันนี้ได้ไงวะ
เลี้ยวขวายัง
เลี้ยวขวาแล้วไงไอ้สัตว์
เดินผ่านประตูไป
กี่วะ
ลงลิฟต์มึงรีบลงดิวะ
ลิฟต์อยู่ไหนอะ
ลงบันไดลิฟต์ป้ามึงอะทางลงบันไดอยู่ซ้ายมือ เออ
ไปทางไหนซ้ายขวา
เออ นั่นน่ะดิกูอ่านทางไหนแล้ววะ
คุย
แล้วเดินมา
ไอ้ไอ้อะไร
ไอ้สัส ไอ้เชี่ยมึงระวังกล้องตกมึงอย่ากระแทกโต๊ะมึงอย่ากระแทกโต๊ะ เดี๋ยวห้องนี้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 
ไปดิไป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 เร็วๆดิ
บอกมีบางอย่างผมมาด้านหลังให้เรารีบกดเข้าประตูอีกบานที่อยู่ด้านข้างๆ เข้าไปนี้ไม่เหรอ
มันล็อกมันล็อก
กดชิปกดชิปกดชิปวิ่งเยอะเลยอย่าขาแข็งวิ่งสุดทางวิ่งสุดทางวิ่งสุดทาง เออวิ่งสุดทาง ตรงไปเลี้ยวซ้าย เขาดิเขาดิเขาดิอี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 ค้างค้างค้าง อันนี้คือ intro
กูผ่านด่านแรกแล้วเว้ย
กูจะไม่อยู่ ไอ้สัตว์